Yeah, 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 yeah. Uh, Lincoln on my brain. Ay, yeah, yeah, ay, yeah, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนั้นเราไปอะไรเขาเรียกเกมซันต้าหรือเปล่า แล้วก็โอเคอยู่ เอฟ ซี ขอมา วันนี้ก็ เอฟ ซี ขอมาอีกเหมือนเดิมนะครับ มาเรามาดูลักษณะว่ารายจ่ายเป็นยังไง คูณเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่มา เรามาเบ็ดกลางๆนิดนึงมา ไปครับเพื่อนๆ เรามาดูไปด้วยกัน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คืออะไรอ่ะ แม่งหมุนนานชิบหายยัดเข้ <laughs> แม่งหมุนอย่างนาน คือคืออะไรอ่ะ <laughs> แต่ละเกมเนี่ยพูดตรงๆว่าปวดหัวครับ อะไรอ่ะ วืดนานแล้วนะลูกพี่ <laughs> อย่าลืมกดติดตามเช่นเคยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ มาอะไรของคุณลูกเพ่แน่แน่เน็ตมีปัญหาหรือเปล่า เอ้า คืออะไร ไฟออกเลยครับลูกพี่ แปลบจะไปรอดไหม จะไปรอดไหม ถ้าไม่รอดก็ถอยนะครับ เป็นแนวทางให้น้องๆดู คืออะไรอ่ะ เกมแปลกๆเนี่ย ปวดหัวครับ จนได้พักพวกอะไรนะ แปลไม่เอาโลมาผมก็เลยได้พักไว้ครับ เข้าไปบ่อยเดี๋ยวเพื่อนๆน้องๆเบื่อครับว่าเอ้ยพี่ทำแต่เกมเดิมอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเปลี่ยนมาเกมแปลกๆบ้างครับ ไลฟ์สดเช่นเคยนะครับผม มาไปครับ มา จะวืดนานแล้วนะลูกพี่ ปาบ อื้อหือวืดนานมากเลย มา โอเคครับผม ผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับผม ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เอฟ ซี ขอมาก็ เอาแบบวิบวิบวับวับแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ